สนับสนุนรายการโดย บางกอกโฮสต์ ดอทคอม เครื่องนำทาง Garmin by อี เอส อาร์ ไอ Thailand กล้องถ่ายภาพโอลิมปัส รถเช่าเอวิสไปทั่วไทยไกลทั่วโลก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมืองไทย ดอทคอม กินเที่ยวเลี้ยวเข้าที่นอนของคนหัวใจท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอยช้างครับ ซึ่งที่นี่เป็นดอยที่ปลูกกาแฟ แล้วก็ส่งไปทั่วประเทศไทยเลยนะฮะ ในวันนี้ครับผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมบรรยากาศบนดอยช้าง ดอยวาวีครับว่าที่นี่มีความสวยงามยังไง เดี๋ยวสักครู่ติดตามผมไปนะครับ เดินทางกันมาทั้งวันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาทานอาหาร แล้วนี่ก็อยู่ในช่วงของโอลิมปัสพาชิมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เลาลีฮิลรีสอร์ทครับที่นี่นะครับเป็น ร้านอาหารและก็เป็นที่พักสไตล์ยูนานเลยครับเพราะว่าที่นี่ฮะเขาจะมีคนท้องถิ่นคนพื้นถิ่นนะครับเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีนครับโดยเฉพาะอาหารที่บนโต๊ะผมนะครับแต่ละเมนูนะมีการปรุงแต่งอาหารนะครับด้วยส่วนประกอบที่อยู่ในธรรมชาตินั่นก็คือใบชาโดยเฉพาะสองเมนูหลักนี้นะครับมีทั้งตัว ปลาราดพริกอูหลง ปลาราดพริกอูหลงเนี่ยนะครับมีความแปลกตรงที่ว่าปกติผมจะเจอแต่ปลาราดพริกนะครับแต่ที่นี่ครับเขาจะเอา ยอดใบชาอูหลงนะครับโรยอยู่ข้างหน้า รสชาติดีเลยนะครับ ในส่วนของตัวใบชาก็ออกอมขมเล็กน้อยครับเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่เต็มไปด้วยคุณสมบัติทางยามีสมุนไพรล้วนๆครับเริ่มตั้งแต่ยอดชาอ่อนนะครับแล้วก็มีตะไคร้ซอยหอมแดงซอยนะครับมีพริกขี้หนูสด มีปลากระป๋องนี่ก็คือเมนูยำยอดชาครับ confirm ฮะเปรี้ยวนำปวดแก้ม คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นไส้อั่วครับแต่เป็นไส้อั่วยูนานนะครับส่วนประกอบข้างในเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เครื่องเทศเหมือนของทางเชียงใหม่แต่อันนี้เป็นเครื่องเทศของทางคนเขาคนไทยจีนยูนานที่นี่นะครับจะมีพวก พริก พริกกะเหรี่ยงผสมนิดนึงเพื่อมีรสชาตินะครับรสชาติออกเผ็ดๆแล้วก็มีเครื่องเทศของคนจีนที่นี่นะครับ เบาๆทานได้ดีครับ นี่ก็คือเมนูพิเศษฮะ ขาหมูฮะขาหมู หรือจะเรียกคู่กันนะขาหมูมันโถนั่นเองแล้วที่นี่เนื้อแน่นเต่งตึงมากๆครับ ขี้ติ นี่แหละฮะเพิ่มพลัง เติมไขมันเข้าไปในตัวเพราะที่นี่ฮะอากาศหนาวเย็น มากๆโอลิมปัสพาชิม มักจะพาคุณผู้ชมพบกับสิ่งดีๆเพื่อสุขภาพเสมอครับ แต่ก่อนนั้นนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมขอคุยกับท่านเจ้าของ ว่าคิดยังไงและที่นี่ครับเปิดให้บริการอะไรยังไงบ้างครับเดี๋ยวเรามาพบกัน คุณผู้ชมครับท่านที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี่ก็คือ owner ของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับก็คือคุณคณิตขันมอนครับ สวัสดีครับพี่คณิตครับขออนุญาตเรียกโกคณิตได้ไหมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับยินดีครับ
เมื่อกี้ผมลองทานอาหารแล้วเบื้องต้นนี้ถือว่าอร่อยมากๆเลยในส่วนหนึ่งที่มีทำแล้วก็ทานอาหารจีนยูนานที่เนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับขอบคุณมาก
ครับ ไม่ว่าจะเป็นขาหมูมันโถนี่ขนาดชิมเล่นๆนะฮะเดี๋ยวจะหม่ำจริงๆแล้ว
อืมครับยินดีครับ
แต่ก่อนอื่นที่จะหม่ำจริงๆเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเขาทราบครับว่าสถานที่แห่งนี้ครับ เปิดมานานหรือยังเป็นมายังไงแล้วก็มีกิจกรรมมี facility อะไรบ้างครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับ ชื่อเต็มๆของที่นี่คือ
คือ เราลีฮิลรีสอร์ทนะครับแต่ว่าในร้านอาหารเนี่ยเราก็เรียกโรงเตี๊ยมเราลี
ครับ
คือที่นี่นั้นเริ่มทีนั้นเราอาชีพเป็นทำชาสมัยตั้งแต่เตี่ยนะครับ
อ๋อ
เตี่ยก็ชื่อเลาลีเลยนะครับเป็นชื่อหมู่บ้านเลย
กี่ปีแล้วครับ
นะครับ อ่ารีสอร์ทที่นี่ก็เริ่มมาได้ยี่สิบสี่ปีคือเราทำชาเนี่ยสมัยก่อนนั้นเราไม่มีอูหลงเป็นชาสำ
อืม
เขาเรียกว่าชาป่านะครับ
ครับ
เราทำชาป่าเนี่ยปีหนึ่งทำแค่แปดเดือนเก้าเดือน
อืม
ก็ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ชาจะไม่มีตอนนั้นรีสอร์ทกำลังฮิตผมก็เลยคิดว่าเออเราสร้างรีสอร์ทก็เราจะให้คนงานมีงานด้วยก็เลยเริ่มลองทำดูทำไปทำมาก็ยี่สิบสี่ปีแล้วครับผมว่านะครับ
ครับ โอ้โห เท่าที่เมื่อกี้ผมเข้าไปดูห้องเนี่ยบรรยากาศและอากาศดีมากๆเลยครับ
ครับที่นี่ได้เปรียบคืออากาศนะครับอากาศครับ
ครับ แล้วนอกจากว่านอกจากมีเมนูหรือภัตตาคารหรือโรงเตี๊ยมในอาหารที่อร่อยแบบนี้ครับ มีที่พักอุ่นๆให้นักท่องเที่ยวได้มาพัก
ครับ
แล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมครับ
ครับเรามีนะครับยามเช้าที่นี่เราจากที่นี่ไปอ่าขึ้นดอยนะครับขึ้นดอยเขาเรียกว่าดอยกับผี
ดอยกาดผี
ครับ ดอยกับผีนะครับ
ครับ
แล้วก็เช้าเช้าเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือดูทะเลหมอกเพราะว่าดอยกับผีได้เปรียบอย่างหนึ่งอ่าเข้าดูทะเลหมอกได้ทั้ง อ่าสี่ด้านเลย
สามร้อยหกสิบองศา
ครับสามร้อยหกสิบองศาดูได้ทั้งหมดรอบๆเลยนะ
เอาว้าว
จากที่นี่ไปแค่เก้ากิโลเอง
ไม่พลาดนะฮะ ผมพาไปแน่นอน พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพาไปดอยกาดผีครับ
ครับ ครับครับ
ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ดูทะเลหมอก สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับโหสุดยอดเลยครับ
ครับครับครับสวยมากครับสวยมาก
ทีนี้กลับลงมาเนี่ยผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยตอนตอนมาถึงที่พักครับ ผมเห็นมีไร่ชาด้วย
ครับ
พรุ่งนี้จะมีคนเก็บชาให้ผมดูไหมฮะ
มีครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะมีมีมีเด็กๆชาวเขาที่ไปเก็บชาอยู่ในไร่ชา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปดูน้องเขาเก็บแล้วก็เห็นว่าแวบมี เอ่อช็อปชาด้วย
ครับมีฮะเราก็มีร้านร้านชาร้านชาเราก็จะมีการวิธีการสาธิตวิธีการชงชา
ครับ
วิธีการดื่มชาอูหลงนะครับเราจะมีการสาธิตให้ด้วยนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณโกมากๆเลยครับที่พาพวกเรา
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ได้พบกับความ
ครับ
อิ่มอร่อย ได้ที่พักอุ่นๆ แล้วแถมได้พาไปผจญภัยบนยอดดอยกาดผีด้วยนะครับ
ครับครับครับยินดีมากครับยินดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกัน ดอยกาดผีกันเจอกันพรุ่งนี้เช้าตีห้าครึ่งครับ
ครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย บางกอกโฮสต์ ดอทคอม เมืองไทย ดอทคอม